ตรงนี้ก็เหมือนเคยมาแล้วนี่ ธาตุไฟนี่มันรุนแรงไปเดี๋ยวเรา สามารถฆ่าหมูป่าได้หรือเปล่า แอบซุ่มไกลๆนะทุกคน ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็ตกหลายเนาะก็เหนือกับตัวเองจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า พวกเธอเป็นมนุษย์งั้นเหรอ พอดีว่าทุกคนในชั้นนี้โดนจัดการไปหมดแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าพวกเธอเป็นพวกอบิสมาโจมตีซะอีก พวกเรามาเอา Holy Light ต่างหากล่ะ เดี๋ยว เธอรู้ได้ไงว่า Holy Light อยู่ที่นี่ ที่นั่นถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา ถ้าได้กุญแจแล้วก็ไปตรงข้างหน้า ฉันไม่มีหรอกนะ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
เออ คือฉันไม่รู้ว่ากุญแจอยู่กับยามคนไหน แต่เธอต้องเข้าไปหาเองนะ ดูแล้วเขาจะกลัวเราจะฉี่จะราดอยู่แล้วล่ะนะ จะไปไหนก็ไปได้แล้ว พวกเราฟาทุยน่ะ ที่ Mondstadt นี่มีผู้บริหารอยู่ด้วยนะซินโยราจะต้องไปหาแน่จับพวกเธอไว้แล้วก็ทรมาน ถึงตอนนั้นแล้วอย่าพูดถึงฉันล่ะ เมื่อกี้เขาพูดว่าซินโยราเป็นชื่อที่แปลกจัง ผู้บริหารทั้ง 11 คนของฟาทุยอันที่ 8 ก็คือซินโยรานั่นแหละ ที่ฟาทุยเที่ยวอาละวาดไปทั้ง 7 ประเทศ คุกคามกองอัศวินแห่งฟาวเนียสได้ ทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือของเหล่าผู้บริหารทั้ง 11 คนนี้ ก่อนที่เธอจะรู้ตัวพวกเราต้องรีบเร่งมือก่อนละ
ต้องสู้ด้วยธาตุน้ำใช่ไหม โอเคเลิศเลย
เอ๊ะ ดูเหมือนว่ากุญแจจะไม่อยู่ที่นี่นะ ไปหาที่ห้องอื่นดูไหม
เอิ่ม อันนั้นอาจจะมี ใช่เปล่า เอามานี่แล้วก็อันนี้
Bet you can't keep up with me.
เห็นไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย ธาตุไฟธาตุไฟต้องสู้ด้วยธาตุอะไรธาตุไฟอ่ะเอาลมเลยกัน เรายังไม่ได้ทำอะไรกันนี้เลยโอเคลองเลยใช้
ตรงนี้ก็ไม่มี ดูเหมือนว่ากุญแจจะไม่อยู่ที่นี่นะ ไปหาที่ห้องอื่นดูไหม
แกเป็นใคร
เอิมเออเฮ้ยแกเป็นใครกัน เข้ามาได้ยังไง ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ยอมแพ้ซะเถอะแก ไม่มีทางซะหรอก เออ อืม เจตนารมณ์ของเซเนชิยานั้นเข้มข้นราวกับน้ำแข็ง ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก
คู่ปรับของกูเลยล่ะ ว่าตัวนี้จะ กิริยาสูงไหมล่ะ
Nowhere to hide. No one escapes my sight.
โอ้ยกุญแจไม่อยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ย ไปหาห้องอื่นดูก่อนไหม เหลือห้องเดียวแล้วนี่ กุญแจน่ะอยู่ที่นั่นนะถ้าไม่เจอแล้วก็
ตรงนั้นเหรอ ได้ เราต้องอันนั้นก่อนเว้ยเอากุญแจ แกเป็นใคร
แกเป็นใคร แล้วพวกแกจะทำอะไรแก
หยุดพูดมากหยุดล้วงคอไม่ต้องพูดมากยอมซะเถอะ
เดี๋ยว อยู่ๆก็จะมาโจมตีเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็เป็นชาว ผู้มีเกียรติฉันไม่ยอมแพ้หรอก
เอาไว้นะ รีบออกไปเหรอเนี่ย มาแล้ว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 อ๋อตรงนี้
Where did you rats scurry out from?
เชี่ย
ซินโยร่าไม่ยอมให้ใครมารบกวนเรื่องนี้หรอกนะ ตั้งกระบวนท่าปราณตะวัน ฉันว่าฉันจัดการได้ไม่ต้องถึงมือเธอหรอก
With sword comes shadow.
ติดเปรปมิกัน โอ้โหนาทีเอาติตัวนี้ไม่ต้องฆ่าตั้งนานแล้วนะ เออนี่อันนี้เนี่ย
ฟานารีในที่สุด Holy Light ก็ได้มาแล้วโอ้ จะบอกไปแล้วเจ้าคนเมื่อกี้หายไปไหนซะแล้ว
ซินโยราจะต้องมาจัดการพวกแกแน่กระบี่ของ Mondstadt จะต้องใช้เรื่องราวของพวกแกเขียนเป็นฝันร้ายทำให้เด็กนอนไม่หลับจากหัวแดง <laughs> ยาอาหารฉุกเฉินแล้วก็ไอเอเลี่ยนหัวเหลือง
โห ปากดีขนาดนั้นแล้วยังจะหนีไปอีกนะ ไอ้เฒ่า
ไปกลับได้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 เอากลับเกยกลับกลับกูพร้อมกลับอยู่แล้วกูเหนื่อย